ขายขาดทุนขายง่ายอะไรเด้อ
พอไปได้ ฮะ
ขายช่วงไหนขายขาดทุนขายง่าย
ยกเราเลยอ๋อโจ้เจ้าไทยเลยโอ้ยไทย
คุณพ่อสมานครับ บัดดียังมื้อเช้าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับครับสวัสดีครับครับ
มื้อนี้เช้าวันเสาร์ที่11บ่พ่อ
แม่นครับ
11 มีนาคม 2566เช้านี้มาเจอพ่อสมานแล้วก็มาเจอนายฮ้อยหลายๆคนอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเขว้านะพ่อเนาะ
ครับผม
อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิเอกลักษณ์ของเพิ่นคือ
ครับ
เอางัวเอาควายไปเทิงรถนะครับพ่อสมาน
แม่นครับแม่น
ก็มีพี่น้องทางบ้านหลายคนเนี่ยพ่อเพิ่นบอกว่า เออเอางัวไปเทิงรถเนี่ย มันที่รู้ได้ว่าตัวใดขาดทุกขาดทอนหรือว่ามีตำหนิตีโคน
แนวนั้นก็มีปัญหาก็บอกกันเลยล่ะครับเพิ่นพวกพ่อค้าพวกนายฮ้อยเพิ่นบ่ตั๋วกันหรอกครับ
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้ตั๋วได้ต้มกันบอกว่าคันมีปัญหาก็ต้องบอกว่ามีปัญหา
ครับ นั่นคือ
เรื่องแข้งเรื่องขา
เพิ่นการันตีอาชีพเพิ่นเนาะพ่อฮ้อยสมานเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
แต่ว่าไอ้ ตลาดแห่งนี้นะครับหลายคนยังพ่อสมานยกตัวอย่างเนาะเราติดนำงัวรุ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งัวรุ่นงัวสาวมาแล้วมาหลายแล้วบางตัวก็บ่ได้สนเขาสนตะพาย
แม่นครับ
ถ้าเอาลงรถสิก็การดูแลรักษาสิก็ยากมันบ่พ่อเพื่อมันแล่นหนีเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
เพราะว่าตลาดนี่มันเป็นพื้นปูนนะครับ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บ่ได้มีรั้วอ้อมเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เกิดงัวแล่นหนีก็ลงทงนี่ก็คือเสียหายเนาะพ่อเนาะ
<chuckles> คือบ่ได้อีก
ครับถ้าหาน้ำบ่ได้แต่ว่า
ครับนำบ่ได้
ถ้าพี่น้องกังวลเรื่องตำหนิติคนก็ก่อนที่ซื้อที่ขายกันก็ให้ถามดีๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าถ้าซื้อไปแล้วมีตำหนิรับประกันคืนบ่
แม่นครับ
แล้วก็เบอร์โทรก็เช็คกันดีๆแต่ว่าฮ้อย หลายคนส่วนมากเพิ่นก็ที่การันตีเนาะพ่อสมานเนาะ
ครับ
เพิ่นออกอาชีพเพิ่นรับประกันนะครับ
แม่นครับ
อย่างพ่อฮ้อยสมานนี่แหละครับนะ ก็ค้าขายมาจากปีแล้วคุณพ่อ
โอ้ตั้งแต่ลูกบ่ทันเกิดพู้น <chuckles>
<laughs> จนที่วางมือแล้วว่าติครับ
ครับ
อ่ะทีนี้มาเบิ่งของพ่อสมานน้ำกัน
ครับ
มื้อนี้ได้มาหลายนะพ่อมื้อนี้เต็มรถเลย
โอ้มื้อนี้ได้มาหลายครับเต็มรถเลย
ราคาก็ที่เริ่มต้นหลักหมื่นเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับหลักหมื่นขึ้นนะครับ
หลักหมื่นขึ้นเต็มที่ก็20,000นิดๆติครับช่วงนี้
ครับ ครับ เต็มที่ก็20,000กว่า
ครับ ถ้าพี่น้องอยากเห็นรายละเอียดนะครับถ้าสะดวกก็คือไปเบิ่งที่บ้านคุณพ่อเราได้
ครับ
บ้านพ่อสมานก็อยู่บ่ไกลหรอกครับอยู่บ้าน
ถ้าเห็นแตงครับผู้เล่นค่าเลยนะครับ
ในอินแตงครับตำบลภูแลนค้าอำเภอบ้านเขว้านะครับ
ครับ
แต่ถ้าอยากมาหาพ่อสมานก็มาตามตลาดนัดได้
แม่นครับ
นะครับ ถ้าบ่ไกลหลายพ่อก็ไปส่งให้นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ไปส่งให้
ไปส่งให้
มื้อนี้ก็ได้มาเต็มรถแล้วพ่อก็ได้มื้อนะมีแต่งามๆนะมื้อนี้ก็ได้ครับนะ
ครับ
เหลืองๆงามๆทั้งนั้นเลยส่วนมากของพ่อนี่ที่เน้นเป็นงัว
เป็นงัวสาวงัวนมครับ
สาวงัวนม
ครับสาวก็ต้องสาวใหญ่มันมีอยู่3ตัวครับอยู่เนี่ย สาวใหญ่พร้อมทับแล้ว
เอาไปขุนเอาไปเลี้ยงนะพ่อเนาะ
ครับมันเป็น
เอาไปขุนเอาไปเลี้ยง
งัวเลี้ยงนะครับ
ครับ
โดยมากมันเป็นงัวเลี้ยงงัวขุน
ส่วนมากพ่อสมานถ้าเป็นงัวแม่ก็คือเป็นงัวเลี้ยงนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาไปขยายพันธุ์ครับ
แม่นขยายพันธุ์ได้ครับงัวรุ่นนะ
ถ้าพี่น้อง อยากได้แบบว่าสั่งนี่แหละคุณพ่อได้บ่
ได้ครับ
พ่อสมานหางัวแบบนี้แบบนี้ให้แน่งใช้ได้อยู่ดอกว่า
โทร ครับโทรสั่งได้ครับ
ขอโทษสั่งได้
โทรสั่งเบิ่งทางไลน์ทางเน็ตก็ได้ครับ
ครับ หรือว่าถ้า บ่สะดวกก็ให้พ่อสมานถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เบิ่งนะพ่อเนาะ
แม่นครับถ่ายรูปส่งให้เบิ่งได้ครับ ถ้าโทรมาบอก
คุณพ่อ ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์คุณพ่อสมานนะครับ ก็เบอร์คุณพ่อแล้วก็
ครับ
0972389252นะพ่อเนาะ
ครับ
กับอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ที่เป็นเบอร์ไลน์นะครับ0967573435
ครับ
พ่อสมานนะครับโทรติดต่อเราได้
โทรติดต่อได้ครับ
มื้อนี้ได้มาสวยๆนั่นนะคุณพ่อเนาะ แดงดีอยู่บ้านมีอีกหลายบ่พ่อสมานครับ
ที่บ้านมีอีก9 ตัวคือ10 ตัวนี่แหละครับ
โอ้คุณพ่อกระแสเป็นยังไงเนี่ย
กระแสช่วงนี้ก็เพราะ แบบว่าคนก็แล้วอ้อยแล้วอย่างไรช่วงมันหันมันยากอ้อยหลายครับมันก็เลยบ่นั่นอันใดช่วงนี้
อืม ครับ จังพุธที่แล้วพี่น้องก็มาย่างหลายนะครับเนาะมาถามหางัวไปเลี้ยงหลายอยู่
ครับแม่นครับ พูดที่แล้วก็หลาย
พุธที่แล้วก็ได้
ตัวนี้ก็เริ่มคึกขึ้นมาแล้วครับ
ครับ
เริ่มทงที่ขายดีขึ้นมาเนี่ยแหละละ
ก็ได้มีกำลังใจนะคุณพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับเอาพี่น้องสนใจก็โทรหาพ่อสมานเด้อครับขอบคุณหลายนะคุณพ่อเด้อ
ครับผมครับ ครับครับครับผมครับครับ
ครับ ตลาดที่นี่เพิ่นนี่เปิดทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคุณพ่อเนาะ
แม่นครับตลาดนี้วันพุธวันเสาร์
ถ้า วันพุธพี่น้องติดงานประจำก็สามารถมาเบิ่งวันเสาร์ได้เลยครับ
ครับ
เพิ่น เปิด แต่เช้า
ครับ
สายมาเนี่ยเพิ่นก็เริ่มไว้กันแล้วนะครับ
แม่นครับ
พี่น้อง อยากได้ราคาเท่าไหร่ก็โทรหาพ่อสมานแล้วครับ
แม่นครับโทรมาติดต่อได้อยู่
บ้านโทรมาหาผู้สองแค่หลังจะไปรับหัวมัน เอาไปรับไปรับ ดอกกล้วยปลาเพี้ยเนาะปลาเพี้ย ไอ้มันไงนะกล้วยภาษา
พ่อสมานนั่นงามดีแล้วนั่นแมงว่าสาวใหญ่ทั้งที่ไหมครับนะ แล้วคุณพ่อ ว่าแดงๆตัวแม่สาวใหญ่นี่ใช้ได้อยู่ได้พ่อเนื้อหนังไหมพ่อ เนาะ เนื้อหนังดีแล้วน้องอีหลาพวกตัวใหญ่ๆนะครับพ่อดอก
เนี่ยหนังดีครับพวกนี้มันเป็นงัวเลี้ยงแหละครับ ปูใหญ่นะครับ
เป็นงัวเลี้ยงแสดงว่างัวหมู่นี้นี่เป็นงัวคอกเลยบ่ครับนะ
แม่นครับงัวสองตัวมานำกันครับสองตัวใหญ่นะ
มาจาก งัวหมู่นี้แสดงบ่เป็นงัวน้ำตลาดนัดเด้อครับนะ
แม่นครับแม่น
เอาพี่น้องเฝ้าโทรหาพ่อสมาน
มาตะบ้าน
อยากได้ไปเลี้ยงนะพ่อเนาะเป็นงัวสาวเลย
ก็สดๆใหม่ๆนะครับงัวสาวสาวใหญ่
ราคาหนาคบหาเด้อครับพอฟังช่วงไหน
ครับมัน พร้อมที่ทับเลยครับเพราะคูณ
ตัวนี้บ่พ่อแดงๆนะ
แม่นครับมันสองตัวนะครับมันพร้อมที่ทับแล้ว
อ๋อเนี่ยตัวใดเนี่ยเนี่ยสองตัวคู่กันนี่ดิครับ
เนี่ยสองตัวคู่กันนี่ครับ
อ๋อมาจากคอกเดียวกัน
ครับ แล้วก็ครอบเดียวกัน พร้อมทับแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะเนื้อหนัง
เนี่ยหนังดีทุกตัวครับ
อุ้ยมังตีเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยครับ
งามของเราเครื่องดำพร้อมเด้ออีหลาเนี่ยครับนะว่าเป็นเสียกแล้ว
แม่นครับ นี่หมูน้อยดอกนะหมูนี่รายละหมื่นกว่าบาท
เออ เพราะซื้อของเราอยู่ น่าคบหาอยู่ครับเครื่องดำอีหลาตัวนี้นี่ก็เครื่องดำ ค่อยโทรหาพ่อสมานด้วยครับ ห้อยหวัดดีนะครับ มาจากไสครับห้อย
มาจากหนองบัวระเวครับ
หนองบัวระเวเอาอยู่ใกล้ๆอำเภอปันข่าวนี่แหละครับมื้อนี้ได้มาสองตัว
ครับผม ครับผมได้มาสองตัว
หนึ่งสาวหนึ่งหนุ่มเอาคุยเรื่องสาวกัน สาวตัวนี้หัวโล้นนั่นเองครับเนี่ย
ครับของรุ่นธรรมชาตินะครับ
ออกโทนเหลืองๆน้อยเนาะ
ครับผม
ครับเขาได้จากปีตอนนั้นเนี่ยครับ
ได้2 ปีครับมีเฉาคูแล้วครับนี่เฉาออกแล้ว
เขา ไอ้ติดสัตว์ยังครับ
ไปห้องอีก35,000นี่
เขาขึ้นยัง
ผม หัวก็เอาออกมาผมก็ซื้อต่อเขามา
อ๋อห้อยกันน้ำเขากัน
มันเบิดแล้วนะครับครับผม
ครับเป็นงัวสาวเอาห้อยเราถามเลยว่าเท่าไหร่
ครับผม ว่า30เนี่ยครับต่อรองได้ครับต่อรองได้
เปิดไว้30เนาะ
ครับผมเปิดไป 30ครับว่ามีหรอกครับ
บ่ได้มีตำหนิติคนหรอกเนาะ ถ้ามีตำหนิถ้าเพิ่นซื้อไปเลี้ยงรับประกันคืน
ครับรับประกันคืนครับผม
30มาเบิ่งมาผูน้ำกันครับมา
ครับผม
ผูน้อย บักผูนี่เป็นงัวเนื้อเนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นงัวเนื้ออันนี้ก็ได้ถ้าได้ปีกว่า
ปีมันได้14 เดือนนะครับงวดนะครับ
ๆ ครับ
14 เดือน
ว่าเท่าไหร่ครับ
นี่นะว่าไป33นะครับ
ต่อรองได้
ครับผมต่อรองได้ครับ
คันบ่ไกลก็ไปส่งให้ห้อยเนาะ
ครับได้ครับได้ครับคุยกันเบิ้งครับ
หนองบัวระเวนี่ห้อยอยู่บ้านใดครับ
อยู่ในหนองบัวระเวเลยครับอยู่ข้างๆบ้านห้อยจอยนั่นแหละครับ
อ๋ออยู่ใกล้กับห้อยจอยเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ ครับ
086 258 9691ครับ
พี่น้องอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงเลยครับเด้อหรือว่างัวผู้
ครับผม
ไปขุนเนาะ
ครับผม
ก็โทรตามห้อยห้อยซื้อห้อยหยังครับ
ครับผม ซื้อสมพรครับ
มันบานนะห้อยเด้อ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณหลาย
ครับผม
เสียเหลือมสวัสดีครับ
ครับผม
แวบหนึ่งนะเสียเหลือมเด้อ
บักคู่เท่าไหร่คู่ บักคู่ว่า33นะครับ
เครื่องแดงเด้ออีลาเนี่ยครับ
แม่ว่า30เบิ่งเห็นไหม
เดี๋ยวออกทนเหลืองน้อยนึง
เบิ่งแต่ว่าคันซื้อนั่นบ่ทันได้มาดอก
ให้เดียบัดดีเช้าวันเสาร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้มา
ได้มาหาตัวครับ
เต็มรถปิลี่เลยเนาะมื้อน่ะเนาะเอานางขาวตัวนี้
ครับ แม่ขาวนี่เป็นแม่ลูกครับ ลูกตัวแม่ครับ
ลูก นางเหลืองเนี่ยเนาะ
ครับ
เท่าไหร่ได้3 หรือ 4 เดือนครับ
ได้แล้ว3 เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
เขาพาจากโตแล้วครับลูกกับแม่เขา
ลูกสองตัวครับสองตัวนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ท้องว่างอยู่
ครับท้องว่างอยู่ครับ
เป็นงัวไทยใหญ่แล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ครับเป็นไทยใหญ่เหรอครับ
ไทยใหญ่ ไทยใหญ่ เท่าไหร่ครับห้อยเดียครับ
เปิดไว้40,000ครับ
40,000เป็นราคาล้มทรงนะครับ 40,000ครับ
แม่ลูกครับ ครับ
บ่ได้มีตำหนิดอกเนาะ
บอครับบ่มีตำหนิรับประกันตำหนิครับ
เน้นรถปีรีเลยครับเราเอามาเมื่อไหร่
ครับ
เครื่องพาได้ครับนี่ ลูกเป็นลูกสาวลูกสาวกับเครื่องพาอยู่เอาล่ะ
สาวครับ
หล่าตัวนี้ได้ครับห้อยเดียนี่
ลาตัวนี้เป็นงัวสาวครับ
ไทยกระบะเนี่ยนะ
ครับใช่ครับ
ถ้าตั้งติดสัตว์หรือยังครับ
เพิ่นว่ามันขึ้นแล้วครับ งัวครับ
สูงเด้เนาะ
สูงอยู่ครับ
หน่วยก้านดีอยู่
ครับ
ห่างดีป่ะห้อยเดีย
หางดีครับ
ห่างลึกอยู่ด้วยครับนี่
ครับ ครับ
ลึกเครื่องพาเท่าไหร่ครับห้อยเดียครับ
เปิดไว้25ครับ25,000ครับครับ
25,000 โอ้ราคาพอฟังของเราได้ละ
ครับ
ที่ออกเป็นโทนแดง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 ดำดำเนาะแดงผสมดำหน่อยนึง
ครับ แดงผสมดำหน่อยนึงครับ
ครับ อันนี้ก็ไทยเขาบ่ไหนครับไทยมั่นเนาะ
ครับ ไทยใหญ่เหรอครับ
ไทยใหญ่เขาเนี่ยแหละเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ นี่ได้ครับที่ไหนอันนี้ได้
อีนี่ก็เปิดไว้22,500ครับ
อ๋อตามคุณภาพเนาะให้เดียวเนาะอันนี้หัวสาวปะ
ครับครับครับ ครับงัวสาวเหรอครับ
แล้วทางไหนแดงๆนี่
ทั้งในเป็นงัวไทยสีแกนครับตัวนั้น 12,500ครับ
ฮะ โอ้ยแต่บ่เห็นเลยครับเนี่ยเนาะ <laughs> หมูเขาเบียดเบิด
ครับอยู่ทางใน
<laughs> หมูเขาเบียด
ครับมันบังเขา
เปลี่ยนไทยเขานี่แหละวะตี
ครับเป็นไทยสีแกนครับไทยกี้เหรอครับ
ไทยกี้ไทยกระโดนน่ะ ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
โอ้ เขาเป็นหัวสาวหรือยังไงน่ะหรือว่าหัวมีลูกแล้ว
เป็น งัวสาวครับ
หมื่นเท่าไหร่นะครับ
12,500ครับ
12,500ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ครับ ตามคุณภาพแต่ว่าหากบ่เห็นได้ครับได้เขาบังเบิด
ครับ มันบังเบิดมันอยู่ไหนเขา
เอาห้อยเดียวเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ครับ 093ครับ
ครับ
559 5750ครับ
ห้อยเดียวมาจากจตุรัสด้วยครับ
ครับ
มันหมานะห้อยเดียวเด้อ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
พี่น้องไปโทรหาเรานะครับ
ครับ
4 เดือน 4 เดือน
มื้อนี้ห้อยจอยมาจากเทพสถิตมาไก่ทำไมเอาบ้านจากมงมื้อนะครับตี 5
ครับที่หา
ได้งัวน้อยมา3น้อย3น้อยเป็นงัวผู้ด้วยนะครับบักลานี่ผู้ นั่นนี่โตแดงๆอยู่กลางเด้
แดงตัวเมีย
ตัวเมียอ่ะร้ายเท่าไหร่ครับงัวน้อยเขานะ
มันก็นี่รายละ13,000
13,000ถ้ายกคู่ก็ลดราคาได้อีก
ลด1,000ครับ
<laughs> ต่อเอาเนาะ
ครับ
ต่อเอาเพื่อคณะเราใจดีเราลดให้หลายอันนี้ได้ยินข่าวว่าไหนก็ในอิหร่านนะ
อันนี้ซึ่งว่าเก่ากลับขึ้นมา
หมายความว่าเขาขายให้เพื่อนแล้วที่นี่
ชื่อกลับขึ้นมา
ซื้อกับขึ้นมาเปียงค่อยซื้อกับขึ้นมาครับอธิบายฟังนะ
28 แบบว่าเขาต้องการเงิน
อ๋อเพื่อนต้องการเงิน
ครับ
เขาก็เลยไปซื้อขึ้นมา
คือขายเขา27
ขาย27ซื้อมาเท่าไหร่
ช่วง ซื้อมา28
ค่าเลี้ยงสิครับ28 1,000นะค่าเขาเลี้ยงไว้ท่า
ครับ
คือดีแต่ห้อยจอย ที่นี่ว่าเท่าไหร่ที่ไหนเอาอีหลาจะไหนถ้าอีขายเมื่อนี้
อันนี้ก็ได้แตะทุนคืนก็เอา
28
ครับ ได้ค่าน้ำมันก็เอา
มันเป็นงัวสาวแล้วเนาะ
ครับ
งัวสาว อ๋อเฮากับว่าที่ขายอย่างเดียวเนาะถ้าเกิดพี่น้องเขาเอาขาไว้ว่าไงห้อยจอยเนาะ
ครับ ครับ
เอาลูกค้าไว้ครับ
ครับ
เพื่อเพิ่นขัดสนเดือดร้อนเพิ่นจะขายคืนเขาก็ไปซื้อคืน
ครับ เสือคืนให้ค่าเลี้ยงเข้าไป
ค่าเรื่องเข้าไปถ้างัวเขามีคุณภาพอ้วนขึ้นมันบ่
ถ้า ครับ
แต่ถ้ามันจอยลงเด้
จอยลงกับ
ตาม
ซื้อลดลง
<laughs> ลดลงมาเต้
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์ได้ห้อยจอยเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยง
ไอ้ นายเอาเบอร์โทรให้
มาละมาเบอร์โทรศัพท์
093
ครับ
173 5930
ห้อยจอยจากเทพสถิตเนาะบ้านไหนบ้านห้อยจอยเทพสถิตนะ
บ้านโคกอนุ
ตำบล
ตำบลบ้านนายังกัก
อำเภอ
จังหวัดชัยภูมิ
ครับเอาให้มันหมานห้อยจอยเด้อ
ครับผม
ครับ เพิ่นกะว่าได้ขายอย่างเดียวเด้อครับบางเที่ยเพิ่นก็ซื้อรับซื้อคืนพร้อมถ้าเกิดว่าพี่น้องซื้อไปแล้ว
นักกันนักวันไหน
แต่ว่าจากตัวมันเสียมาดครับ
ไอ้มาสองตัวครับ
สองตัวเอาคือมาเข้าท่าใช่ล่ะ
ครับผม ครับ
โอ้บักหลานั่นนี่ไหม
ครับบักลาบักลาเบิด
บักหลาแดงนี่ว่าเท่าใดเสียมาด
ว่าไว้ร้ายละ18,500ครับ ครับผม
18,500เพื่อต่อนะห้อยเนาะ
ครับผมเปิดตัว
เพื่อต่อไอ้ตัวเท่าๆนี่ผู้หรือแม่
คู่ครับ
โอ้เป็นคู่เลย
คู่เบิด
ครับเพื่อพี่น้องอย่าเอาไปขุนเนาะห้อยเนาะ
ครับ
เอาไปขุนเอาไปเลี้ยงต่ออ้วนอย่างนั้นก็ได้กำไรดอกครับ เสียมาดเอาเบอร์โทรศัพท์มาเลยครับ
099ครับ
ครับ
505 2696ครับ
นี่มาสองตัวเท่านี้เตี่ย
ครับผม
โอ้คือขายดีแท้
โอ้
พูดที่แล้วเบอร์เตี่ยมา 3 คันนะ
ขาย ครับเบิดอยู่
เบิดแล้ว
ครับเบิดแล้ว
ห่างหัวประทัน
หาว่ามาทันดอกเดี๋ยวอยู่สองตัวละ
โอ้ อันแสดงว่าพอไปได้
ขายขาดทุนขายง่ายไรเด้อ
ฮะ
ขายช่วงไหนขายขาดทุนขายง่าย
ขายการขาย กำไรขายยากขายขาดทุนเอาเตี่ย
ขายขาดทุนโอ้
โอ้เอาพี่น้องก็ต้องหาเสียมาดแล้วเด้อครับ เสียลืมบัดดียังมือเศร้านะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ได้มา6 ล้อหนึ่งคือเก่าเนาะเสียลืมเนาะ
โอ้ยทั้งซื้อทั้งขายครับ
ครับเปลี่ยนงัวเลี้ยงตัวใดครับงัวเลี้ยงนี่บ่
ครับผมตัวนี้ครับ
นางแดง
KF31
จากเดือนนี่นะห้อยลืมครับ
เอ้ยหัวบ่ได้ปีกว่าหรอวะ ครับ
จุดเด่นเขามองใดอีลาเนี่ยเอา
โอ้จักมันก็ว่าเปลี่ยนบามันหัวลงหัวล้นมาเฮ็ดคงเฮ็ดเขาไปซะละกี้เขา
KF31 นะครับ โอ้เขาแต่งมาแล้ว
ครับแมนกี้เขาแล้วก็พ่อไปเลี้ยงเลี้ยน
บ่ ได้มีตำหนิแล้วห้อยลืมเนาะ
บ่มีตำหนิหรอกครับ
รับประกันทุกอย่าง
ครับแจ้งขา
เท่าไหร่ว่าไว้เท่าไหร่ครับอีลานะ
32,000
32,000
ครับ ต่อรองกันได้นิดหน่อย
ต่อรองได้ครับบ่ไก่ก็ไปส่งให้เนาะครับ
ครับ
เครื่องดำบ่ครับ
ดำ นี่ครับนะ
เครื่องดำนะครับ ตัวใดก็เอาไปเลี้ยงได้ครับห้อยเหลือมตัวใด
ตัวอี ดำนะครับมันท้อง5
โอ้
เดือนแล้ว
ดำนังเนี่ยที่
ครับ แมนนั่นละท้อง5 เดือนแล้วมันเป็นง้อคอกเขาดอก ทับง้อ
อ๋อ
คอกทับง้อในฝูง
มันเป็นกระทบบ่ครับห้อยเหลือม
เนี่ย
มันเป็นกระทบบ่ หูมันคือ
เป็นลูกกระทบครับเป็นลูกกระทบ
กึ่งกึ่งสะดอกออกดำๆ
ครับเป็นลูกกระทบ ตัวนี้เป็นง้อเนี่ย
เท่าใดล่ะครับห้อยเหลือมว่านางดำนะเอา
นางดำกับมันขายง้อท้องครับท้อง5 เดือนแล้วว่าไป32,000ด้วยกัน
พ่อได้น่ะได้ใส่ลงให้เราในท้องนะ
32,000ง้อบามันง้อคอกเขา
ออกมาคอก สูงเนาะห้อยลืมเนาะ
สูงตัวนี้ใหญ่
บ่เป็น 150พุ่นด้วยนะ
โครงสร้างดีครับโครงสร้างดี
แม่นอยู่ดอกครับนะ
32,000ต่อรองกันได้นิดหน่อย
โอ้ราคาน่ะดิครับ อ๋อตัวบ่ใหญ่ 32,000เนาะ
ท้อง5 เดือนแล้ว
ท้อง 5 เดือน
ทับตัวไหม ผมตัวไหม
ได้ไปเมื่อกี้เดือนก็ได้สมาชิกเพิ่มนะครับเนาะนี่ได้หนังนี่ได้หนังอ่ะหันหน้าเขาเนี่ยเอา
ครับครับ ตัวนี้ โอ้ยหัวเนี่ยหรอครับเนี่ย16,000
อ๋อพี่น้องได้รู้ราคาน้ำ
ครับ 16,000 16,000ขายแล้ว
16,000 เนาะ เพื่อพี่น้องมีงัวมีอย่างในคอกได้รู้ราคาน้ำสำหรับขายแล้ว
ขายแล้วขายแล้ว
เอาเบอร์ติดต่อเนี่ยครับเสียเหลือม
0852000129คือเขาแหละครับห้อยลืม
งัวงามอยู่คอกก็มีอีกอยู่เนาะแม่นบ่
ฝากนะครับ ครับครับครับมีอยู่ครับผู้ใดสนใจติดต่อมาถามรถ
ครับค่อยโทรหาเราเด้อครับเด้อ
ครับครับ
ถ้าอยากเบิ่งงัวงามอยู่คอกเราก็คอยให้เราส่งรูปให้เบิ่ง
ครับมีอยู่มีอยู่
ครับมื้อนี้ให้มันหมาน
ครับครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับผม ตัวนี้แล้วล่ะ20,000 กว่าน่ะตัวนี้
เตี้ยไปเบิ่งใส่20,000กว่ามาดูมา บาทมา20,000กว่าเบิ่งดูครับ เต็
26,000
มกระบะเลยเต็มท้ายนี่เลย โอ้เนี่ย
เนี่ย
เอาไปเลี้ยงได้บ่ล่ะครับเนี่ยห้อยเหลือม
โอ้เลี้ยงได้เลยงัวบ่เสีย ละ งัวละจุงได้ลามได้พุ่นละตัวนี้มันจะออกลูกกระทบบาดสินหน่อยนึง โครงสร้างดี
เขาผ่านจากโตแล้วครับลูกอ่ะ
งัว3 ลูก
ตอนนี้ได้ครับตอนนี้ได้
ตัวน่ะ
ว่างอยู่บ่ครับท้อง
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยจะทับบ่ทับเพราะว่างัวซื้อแยกลูกเขา
งัวแยกมา
ครับว่าไป26,000เนี่ย
เนี่ยดิครับตัวใหญ่นะ
แมนแมนแมน
อ๋อตัวใหญ่เนี่ย 26,000ยังต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองกันได้ ต่อรองได้
สูงกว่ากระบะเจ้าอีกเลย
แมนแมนไงขายเนี่ยขายของเนี่ยแหละครับ
โอ้
นี่ตัวนี้ก็โอ้สวัสดีสวัสดี ตัวนี้ก็17,500เนี่ย
เนี่ย
ค่าเนี่ยครับ
ต่อได้บ่อีกบ่นะครับนะ
ต่อได้นิดหน่อย
โอ้ โอ้ราคาพอฟังนะครับในช่วงนั้น
เออนี่แหละเออ
เมียใหญ่เนี่ย
ครับ
จ้าจ้า ซื้อให้ด้วยเอาอีหลีได้แยกลูกได้ลูกตัวผู้น่ะ
17,500ครับ
แม่ทับไปแล้วทับอ่อนๆน่ะ
อันนี้เขาเป็นงัวเลี้ยงนะครับนี่อีลาดำนะ
แม่ทับอ่อนๆน่ะอีหลีลามว่าของพร้อม เอาอีหลีเด้
โอ้ราคาพอฟังนะเสียเหลือม
โอ้ยต้องมีหยังขาโทษขาถอนรับไว้ต้องมีรับประกันเลย
เนาะ ราคาพอฟังแล้วเสียเนาะ
ครับผม
ช่วงไหนครับงัวเอาพี่น้องก็ค่อยโทรหาเสียเหลือม
เถือกก็ว่าไปตามเถือกเนาะ
ครับ
ตัวงามมันก็แพงอยู่หรอก
7,500ก็ได้แล้วห้อง
10,000กับอีก
แยกลูกตัวผู้ผมแยกลูกออกแม่ทับแล้วเด้อน่ะ
หมื่นกว่าบาท
ทับมันอ่อนทับได้2ได้เดือน2 เดือน
หมื่นกว่าครับ
17,500
17,500 บาทแล้ว
ซื้อมาหลายตัวซื้อมาหลายตัว แต่ว่าเสียกว่าให้เรือเสียกนี่ผมไม่จะไปทำคลอดง่อยเขาน่ะ
เอ้ยไม่หัก
เอา
ขายวัวบ่
มันใส่เสียกล่มเนาะไปทำคลอดเนี่ยมัดขาดึงเลยครับน่ะ ถ้าเสียกมันมัดไว้ได้
มัน
วันนี้ตำนี้ยังมีเขาหูพร้อม หู ลามได้ลามได้ลามได้สูงได้ลูกหัวลูกแรกเนี่ย หัวลูกแรกอ่ะผมขายลูกคนออกด้วย
อ่ะพี่ดองค่อยโทรหาเรา
ว่าไปยังว่าไปยังรับประกันคุณภาพหัวผมอ่ะ
นี่วินเดียวเนี่ยแม่สาวหน่อย
นี่ตัวคุณขายแล้ว ว่าไปยัง
เชียวเอียงนะครับ
ตียังตียัง
เครื่องพาเครื่องพา
ที่ร่างขายแล้ว
กูนั่น
พ่อจ้อยสวัสดีนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับครับครับ
สวัสดียังมื้อเช้า สลับกันเนาะหัวขายไปแล้วครับวันนี้เอาควายมาอีกแล้วอ่ะ
ครับ ไว้แม่ลูกมา
เก่งทั้งหอยจ้อยครับ
ไว้ลูกแรกดินี่ นี่ก็ได้
เก่งทั้งดอกหาของเก่งทั้งเจ้าไหมเลี้ยงไว้ครับตัวน่ะเป็นของจ้ะ
เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้
ไอ้ 3-4 มื้อแล้วเนี่ยมันบ่มีจังหวะที่เอาออกไป
ลูกนี่เป็นลูกสาว
ลูกสาวครับลูกสาวลูกแรก
ลูกแรก
ลูกแรก
ลูกบ้านๆเนาะหอยจ้อยเนาะ
ครับ
เนื้อหนังดีแล้วล่ะเนี่ย
ลูกบ้านๆน้ำนมดี
ครับ
เนี่ยหนังผิวพรรณดีครับ
ลูกแรกว่าที่ครับ 130ที่พอได้บ่หอยจ้อยความสูงแล้วอ่ะ
อยู่ประมาณนี้แหละครับ เผลอๆพอถึงดอกประมาณ127ไป
ตีหน่อยไปก่อนเนาะหอยจ้อยเนาะ
728 ครับ
ว่าเท่าไหร่ครับหอยจ้อย
ว่าไป42,000ครับแม่ลูกเนี่ย
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ลูกแรกต้องไปกับตัวที่สอง
นิดน้อยนี่ละ ครับว่าไก่ก็ส่งให้ได้คือกัน
และ รับประกันทุกอย่างเนาะครับเนาะ
ครับ รับประกันตำหนิทุกอย่าง
เดี๋ยวนี้ราคาควายพอฟังหอยจ้อยเนาะ
ครับ
พอฟัง
ราคาพอฟังเป็นตาไปเลี้ยงผู้ใดเอาไปเลี้ยง ถือหลายช่วงเนี่ย
ถุงเท้าขาว ถุงเท้าขาวยังดีพุ่นเด้อนี่ไหม
ครับ
อ่ะเบอร์ติดต่อครับหอยจ้อย
ไอ เบอร์ติดต่อ 065 557 5410
ครับ หอยจ้อยนะครับ
ห้อยจ้อยหนองบรเวครับ
พี่น้องจะได้หัวหรือได้ควายก็โทรหาหอยจ้อยได้ครับเด้อเรามีของอยู่
ครับ มี
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ